ครับผม สวัสดี กุญแจเสียนะครับผมตั้งไฟเสีย ไฟโชว์ เอ บี เอส โชว์นะครับผม ถุงลมก็โชว์ เอ บี เอส ถุงลม เอ่อคุณน้องแน่ใจนะว่าตอนแกะไม่ได้ทำ ชิปมันร่วง
นู่นต้องถามคนนู้นนู่น
เหรอ
ตอนแกะได้ทำชิปมันร่วงไหม
ไม่มี เหรอ ก็ตอนนี้เดี๋ยวให้เจ้าของเขาแกะรีโมทให้ดูนะครับผม ถ้าเกิดว่าชิปหายก็แสดงว่าตอนแกะทำชิปหาย ถ้าชิปไม่หายก็ เอ่อ ชิปเสียครับผม โอเค ผมขอถ่ายหน่อย อ๋อ นี่ครับผมคุณน้องลองประกอบให้ดู ประกอบ ประกอบยังไงเอ่ย
ตอบไงครับ
แบบนี้เนาะอ่านี่
แล้วก็จะมีตัวดำๆตัวหนึ่ง
ตอนนี้นะ คุณน้องบอกรอบก่อนเคยเห็นแน่แน่ใจเลยว่ามีอ๋อ
มัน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 นี่
แต่ว่าแฟนแกะเมื่อวานเนี่ย ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มี
อ๋อ งั้นก็เอาไปหาที่ห้องดู ถ้าเกิดว่ามีการกวาดพื้นแล้วตักไปเทขยะนี่ต้องไปรื้อถังขยะใหม่เลยนะ ถ้าเกิดว่า โอ้โห มัน มันใช้งบหลายบาทเลย
ใช่ใช่ไม่ได้
ครับ อ่ะ โอเค